เพื่อที่จะใส่กระเทียมเจียวด้วยเนาะค่ะ เรากลับมาหาหม้อเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่ หมูที่เหลือลงไปด้วยค่ะเนาะ ค่ะ เสร็จแล้วเนาะ เรายัดเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูก็เหลือนะคะ หมูเหลือ เราก็ทำเป็น คำๆลงไปด้วยเลยค่ะ อันใหญ่เนาะ เราก็จะใช้มืออีกด้านหนึ่งดัน ปิดรูไว้นะคะ ค่ะเนาะ เราก็จะมาช้อนฟองออกเนาะ ที่เป็นฟองๆค่ะเราก็จะช้อนออกค่ะ รอให้เขาเดือดสักพักหนึ่งจน ดันเข้าไป จนเต็มค่ะ ไม่จำเป็นต้องเอาจนล้นนะคะนะเวลาซุกแล้วหมูเขาจะฟูออกมาเองค่ะ เวลาซุกแล้วหมูเขาก็จะออกมาล้นนะคะเนาะหอมนะคะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ผักแตกที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปหมดแล้วเนาะ หมูที่เหลือจากการยัดใส่เนาะค่ะเนาะ ใส่ไปจนหมดเลยนะคะ ก็มารอ จนกว่าเขาจะสุกเนาะจนกว่าแตงกวา เพื่อที่จะใส่กระเทียมเจียวด้วยเนาะค่ะ เรากลับมาหาหม้อเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่ หมูที่เหลือลงไปด้วยค่ะสักพักหนึ่งเราค่อยใส่หมูก้อนที่เหลือลงไปนะคะ ค่ะถ้ามีแต่ผงนัวอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ผงปรุงรสรสชาติเข้มข้นแล้วค่ะ ค่ะ ผงปรุงรสของเราก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ แตงกวาที่เราเตรียมไว้เนาะ ทำการจัดการยัดไส้เลยค่ะ ผงปรุงรสของเราก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ จะสุกแล้วค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ ระหว่างนี้เราก็ปรุงรสได้เลยนะคะ เพื่อที่จะใส่กระเทียมเจียวด้วยนะคะ เรากลับมาหาหม้อเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่ หมูที่เหลือลงไปด้วยค่ะ อันใหญ่เนาะ เราก็จะใช้มืออีกด้านหนึ่งดัน ปิดรูไว้นะคะ อันใหญ่เนาะ เราก็จะใช้มืออีกด้านหนึ่งดัน ปิดรูไว้นะคะ หอมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ หอมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ผักแตกที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปหมดแล้วเนาะ ผงปรุงรสของเราก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ ค่ะ มาเริ่มต้น ทำกับข้าวกันเลยค่ะวันนี้ โอ้เนาะค่ะเนาะ ทำไปเรื่อยๆ เราก็ไม่ลืมกระเทียมเจียวของเราด้วยที่เราเจียวไว้นะคะเนาะใส่ลงไปเลย เพิ่มความหอมเพื่อที่จะใส่กระเทียมเจียวด้วยเนาะค่ะ เรากลับมาหาหม้อเราอีกครั้งหนึ่งค่ะเดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่ หมูที่เหลือลงไปด้วยค่ะเนาะ เราก็จะมาช้อนฟองออกเนาะ ที่เป็นฟองๆค่ะเราก็จะช้อนออกค่ะ รอให้เขาเดือดสักพักหนึ่งจน ระหว่างที่เรารอหม้อ ต้มจืดของเราสุกเนาะเนาะ แตงเราจะสุกค่ะเราก็มาเจียวกระเทียมรอเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอหม้อ ต้มจืดของเราสุกเนาะเนาะ แตงเราจะสุกค่ะเราก็มาเจียวกระเทียมรอเลยค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ซุปผงลงไปนะคะเราไม่มีซุปก้อนค่ะวันนี้เราใส่ซุปผงลงไปนะคะแล้วก็ใส่ ไปเต็มทุกอันทุกอันเลยเนาะเนาะ ยัดไปเต็มเราไม่ต้องเต็มจนฟูนะคะเดี๋ยวเขาสุกแล้วเขาก็จะฟูล้นออกมาค่ะเอาแค่นี้ก็พอตอนนี้หมูของเราก็เปื่อยแล้วเนาะหมูเปื่อยผักเปื่อยแล้วค่ะเราก็สามารถ ปรุงได้เลยค่ะ เราก็ไม่ลืมกระเทียมเจียวของเราด้วยที่เราเจียวไว้นะคะเนาะใส่ลงไปเลย เพิ่มความอันใหญ่เนาะ เราก็จะใช้มืออีกด้านหนึ่งดัน ปิดรูไว้นะคะไปเต็มทุกอันทุกอันเลยเนาะเนาะ ยัดไปเต็มเราไม่ต้องเต็มจนฟูนะคะเดี๋ยวเขาสุกแล้วเขาก็จะฟูล้นออกมาค่ะเอาแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ เราก็ไม่ลืมกระเทียมเจียวของเราด้วยที่เราเจียวไว้นะคะเนาะใส่ลงไปเลย เพิ่มความหอมเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะระหว่างที่เรารอหม้อ ต้มจืดของเราสุกเนาะเนาะ แตงเราจะสุกค่ะเราก็มาเจียวกระเทียมรอเลยค่ะ ดันเข้าไป จนเต็มค่ะไม่จำเป็นต้องเอาจนล้นนะคะนะเวลาสุกแล้วหมูเขาจะฟูออกมาเองค่ะ เวลาสุกแล้วหมูเขาก็จะออกมาล้นนะคะเนาะอันใหญ่เนาะ เราก็จะใช้มืออีกด้านหนึ่งดันปิดรูไว้นะคะ ไปเต็มทุกอันทุกอันเลยเนาะค่ะเนาะ ยัดไปเต็ม เราไม่ต้องเต็มจนฟูนะคะ เดี๋ยวเขาสุก แล้วเขาก็จะฟูล้นออกมาค่ะ เอาแค่นี้ก็พอ สักพักหนึ่งเราค่อยใส่หมูก้อนที่เหลือลงไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ช้อนนะคะ จะไม่ใช้มือนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ยัดหมูที่เหลือจากการยัดใส่เนาะค่ะเนาะ ใส่ไปจนหมดเลยนะคะ ค่ะ ก็มารอจนกว่าเขาจะสุกเนาะ จนกว่าแตงกวาค่ะ แตงกวาที่เราเตรียมไว้เนาะ ทำการจัดการยัดไส้เลยค่ะ ตอนนี้หมูของเราก็เปื่อยแล้วเนาะ หมูเปื่อยผักเปื่อยแล้วค่ะ เราก็สามารถปรุงได้เลยค่ะ หมูที่เหลือจากการยัดใส่เนาะค่ะเนาะ ใส่ไปจนหมดเลยนะคะ ก็มารอจนกว่าเขาจะสุกเนาะ จนกว่าแตงกวา เราก็ไม่ลืมกระเทียมเจียวของเราด้วยที่เราเจียวไว้เนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปเลย เพิ่มความหอม สักพักหนึ่งเราค่อยใส่หมูก้อนที่เหลือลงไปนะคะ ค่ะ จะสุกแล้วค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ ระหว่างนี้เราก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ค่ะ มาเริ่มต้นทำกับข้าวกันเลยค่ะวันนี้ เพื่อที่จะใส่กระเทียมเจียวด้วยเนาะค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาหาหม้อเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่หมูที่เหลือลงไปด้วยค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ซุปผงลงไปนะคะ เราไม่มีซุปก้อนค่ะ วันนี้เราใส่ซุปผงลงไปนะคะ แล้วก็ใส่โอ้เนาะค่ะเนาะ ทำไปเรื่อยๆ จบเรียบร้อยนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ ถ้ามีแต่ผงนัวอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าผงปรุงรส รสชาติเข้มข้นแล้วค่ะ ค่ะ ไปเต็มทุกอันทุกอันเลยเนาะค่ะเนาะ ยัดไปเต็ม เราไม่ต้องเต็มจนฟูนะคะ เดี๋ยวเขาสุก แล้วเขาก็จะฟูล้นออกมาค่ะ เอาแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ช้อนนะคะ จะไม่ใช้มือนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ จัดต้มจืดแฟง ต้มจืดแตง ต้มจืดแตงนะคะเนาะ ต้มจืดแตงกวาของเราค่ะ ต้มจืดแตงกวายัดใส่เนาะค่ะเนาะหน้าตาก็จะประมาณสักพักหนึ่งเราค่อยใส่หมูก้อนที่เหลือลงไปนะคะ ค่ะ สักพักหนึ่งเราค่อยใส่หมูก้อนที่เหลือลงไปนะคะ ค่ะ ดันเข้าไป จนเต็มค่ะ ไม่จำเป็นต้องเอาจนล้นนะคะนะเวลาซุกแล้วหมูเขาจะฟูออกมาเองค่ะ เวลาซุกแล้วหมูเขาก็จะออกมาล้นนะคะเนาะ เราก็จะทำจนครบเลยค่ะ นี่อันนี้ลูกอันใหญ่ก็